ไปพบกับ Toyota Brand Ambassador คุณแป๋วแหววเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปบิงโกกันนะคะ เรามีบริการดีๆค่ะที่เสริมทัพนะคะมาให้ทุกท่านภายในงานกันค่ะ เริ่มกันที่บริการแรกกันเลยนะคะ กับบริการคินโตะค่ะ บริการคินโตะนะคะเป็นบริการในรูปแบบออนไลน์ระยะยาวนั่นเองค่ะ และเป็นบริการที่ครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟรีค่ะนะคะไม่ต้องใช้เงินดาวน์ฟรีดอกเบี้ยด้วย ที่สำคัญค่ะคินโตะของเราเป็นบริการแบบ full service นั่นเอง หากท่านไหนจะออกรถนะคะ คุณสามารถที่จะออกรถกับทางคินโตะได้เลย ซึ่งนะคะสามารถที่จะออกรถได้ด้วยการค่ะนะคะจ่ายเพียงแค่ครั้งเดียว และครอบคลุมทุกๆค่าใช้จ่ายไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ในบริการเดียวนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีในเรื่องของการต่อพรบและภาษีให้ตลอดอายุการสัญญาทุกปีอีกด้วยนะคะ และยังมีบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอส โอ เอส ค่ะ กับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการลดทดแทนระหว่างซ่อม และนอกจากนั้นแล้วค่ะนะยังมีบริการในเรื่องของการเปลี่ยนยางอะไหล่ต่างๆจากมาตรฐานของ โตโยต้า อีกด้วย คุณสามารถรับรถได้ไว ออกรถได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ไม่ต้องใช้ในเรื่องของเงินดาวน์แล้วก็ดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น ครอบคลุมทุกค่าใช้จ่ายไว้ทั้งหมดแล้วค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังมีแบบแพ็กเกจด้วยกับนะคะแพ็กเกจของ Kinto One นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเริ่มแพ็กเกจกันตั้งแต่ สิบสอง เดือนเป็นต้นไป จนถึง แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ซึ่งท่านสามารถค่ะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ จะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะที่บูธของคินโตะของเราก็ได้ หรือนะคะสมัครได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คินโตะ ที เอช ดอท คอม นั่นเองนะคะ บริการดีๆ รับรถไวออกรถได้เลยค่ะ กับบริการคินโตะค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งบริการนะคะ นั่นคือ T-Connect by Toyota ซึ่งเป็นบริการที่เชื่อมทุกบริการของทาง Toyota ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการต่างๆนะคะ ถึง ห้า บริการ และสามารถใช้ได้ง่าย ใช้ได้กับทุกรุ่นอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตคะแนน The One กับ Toyota Alliance X หรือจะเป็นบริการเข้าถึงรถยนต์ของคุณค่ะ ได้อย่างรวดเร็วและก็สะดวกยิ่งขึ้น บริการค่ะนะคะสำหรับข้อมูลต่างๆในการเข้าถึงรถยนต์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบริการไปที่รถนะคะ หรือบริการประกัน และก็ยังมีบริการค่ะสำหรับการนัดหมายศูนย์ซ่อมอีกด้วย หรือจะเป็นบริการค่ะนะคะที่คุณสามารถอัปเดตและก็เชื่อมในทุกๆบริการของ Toyota ที่ทุกคนใช้ไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบริการ เอส โอ เอส ค่ะ กับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการผู้ช่วยส่วนตัว บริการ Toyota Sure บริการนะคะสำหรับ Toyota Alight X ค่ะ และก็บริการ Toyota Alight Home นั่นเอง และสุดท้ายค่ะกับนะคะ T-Connect by Toyota ของเรา ซึ่งคุณสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตข่าวสารต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช้อปปิ้ง โดยทุกๆการช้อปปิ้ง ยี่สิบห้า บาท คุณจะได้รับนะคะสำหรับคะแนน The One ไปเลย หนึ่ง คะแนนนั่นเองค่ะ และยังสามารถแลกรับเป็นส่วนลดนะคะได้มากถึง สอง เท่าด้วยกัน โดยสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ที่บูธของ T-Connect by Toyota ได้เลย และที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะ T-Connect ของเราก็มีของที่ระลึกมาแจกทุกๆท่านด้วย สามารถดาวน์โหลดแอป T-Connect และก็ผูกกับบัญชี The One ของตัวท่านเอง รับไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าไว้ใส่ของแบบอเนกประสงค์ในรถยนต์ หรือจะเป็นนะคะชั้นวางโทรศัพท์มือถือในรถยนต์ และก็ยังมีพัดลมอีกด้วยนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามได้ค่ะ หรือสแกนดาวน์โหลดแอปกันได้ฟรีที่บูธของ T-Connect by Toyota นั่นเองค่ะ สองบริการค่ะที่เราเสริมทัพมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ทำการค่ะดาวน์โหลดแอป แล้วก็นะคะบริการดีๆจากทาง Toyota ให้กับผู้ใช้รถ Toyota หรือผู้ที่อยากจะออกรถกับทาง Toyota ได้มีทางเลือกใหม่ที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะก่อนที่จะไปบิงโกกันนะคะในรอบนี้ มีใครถือใบบิงโก รอบที่สองแล้วบ้างคะ มีใครที่ใบบิงโกยังเป็นรอบที่หนึ่งอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนมีไหมคะ เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนหรือยังคะ หมายถึงคนคุยอะค่ะเปลี่ยนหรือยังคะ